อ้าวใบกะเพราใส่เลยพี่น้องใส่หลายๆตัวลูก
ใส่กะเพราใส่หลายเลยยาย ใส่เบิดถุงนั่นแหละ
เออ มาเสียบผักเนาะหอมห่วยหอมห่วยแล้วเนาะ
อืมอันนี้เขาจะเรียกว่าผัดกะเพราของแท้
เออ แห้งล้วนเลยนั่นเห็นบ่ โอ้ย อ่าพี่น้องพ่อนก็ย้ายอีกแล้วเนาะยายสิพาพี่พาน้องเฮ็ดน้ำกินแรงนิดมื้อนี่ ยายสิพาพี่พาน้อง กับเพชรกับเพราไก่ไข่ดาวเด้อพี่น้องกับข้าวสวยห่อนๆมามาเบิ่งว่ายายใส่หยังแหน่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ พริก พุ่นน่ะ พริกกะเลียงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเผ็ดคักเผ็ดแน่เด้อพี่น้องเผ็ดคักเผ็ดแน่เด้อพี่น่ะเขาว่าเอาเผ็ดเผ็ดเด้อแม่พะนะ
ครับ
ยายก็เลยจัดไป เต็มที่เลย อ้าว นี่เด้อพี่น้องกระเทียมเด้อ กระเทียม
เจ้าเกียร์มาหยังนั่นแม่
นี่เด้กระใส่มันจะลูกเกลือป่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยายใส่กะปิน้ำจักหน่อยก่อน
ใส่กะปิมันเป็นอิหยัง
ว้ามากะสิแซ่บเด้อลูกใส่กะปิไปพร้อมเด้อพี่น้อง ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวไม่กินมาแซ่บน้ำยายเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้คกกะใหญ่สักกะใหญ่เด้อพี่น้อง คักบักแม่อีหลีเด้อเดี๋ยวนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อยายเทน้ำมันหมูใส่แล้วกันเด้อน้ำมันพืชใส่ก่อนบ่ต้องใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อยายสิพาผัดกะเพราแบบนี้ เด้อพี่น้องพริกนี่ เนี่ย ป๊าดมันเป็นตาเผ็ดแต่พี่น้องเอ้ย อ้าว ใส่ไปนั่งระเบียบนี่ เออเออ
พริกอิหยังนี่แม่
พริกกะเลียงกันเลยลูกเออ ผัดพริกกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสิเทเนื้อไก่ลง นี่ก็ต้องให้ยายขึ้น เออ อ่าเราจะเอาเนื้อไก่ลงเด้อพี่น้องแบบนี้ เนื้อไก่ลงไปก่อน โอ้ยจามมาแล้วพี่น้องเอ้ยจามแล้วจามแล้ว มันกินผักหลายเลย โอ้ย แต่เผ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย เอาล่ะเจ้าน้อยจะมาให้พี่น้องมึงอีก ยายผัดเนี่ยไก่มันสุกกันนะพี่น้อง
เอาจะใส่น้ำล้างครกตอนได้แม่
จักน้อยนั่นแหละลูก น้อยยังใส่ ให้ไก่แห้งจักน้อยก่อน เออพี่น้องผัดกะเพรายายว่า อืม เนี่ยไก่สุกๆกันพี่น้อง อ้าวใส่น้ำแล้วเนาะบัดนี้ เอาน้ำใส่ก่อน
น้ำล้างครก
อืม เอาให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้องจังเบิ่งเนาะ
ปรุงนะยาย
ใส่น้ำปลาด้วยพี่น้อง น้ำปลา
ไอ้ตาไตวาย
อ้าวผงนัว ทำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวใบกะเพราใส่เลยพี่น้องใส่หลายๆตัวลูก
ใส่หลายเลยยาย ใส่เบิดถุงนั่นแหละ
เออ มาเสียบผักเนาะหอมห่วยหอมห่วยแล้วเนาะ
อืมอันนี้เขาจะมาผัดกะเพราของแท้
เออ แห้งล้วนเลยน่ะเห็นบ่ เอ้ย ปรุงเลยเนาะปรุงเลยจังตัก
พอละ
เอาให้ตะกล้องชิมมันกันเนาะพี่น้องเนาะ เออ <coughs> เอาเด้อพี่น้องมากินน้ำยาสุกสุกคน ฉันกับนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพ่อกันกับยายใหม่ ยายฝากพี่น้องเมื่อสุขุสุคน ฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อพี่น้องฝากช่องวาสนาหาอยู่หากินในเด้อพี่น้อง เมื่อสุขุสุคนเด้อฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์จำนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาจังพ่อกันกับยายใหม่ สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายเด้อสุขุสุคนเด้อ